ทำไมฤดูฝนหลายฟาร์มบอกว่าฟักไข่แล้วอัตราเกิดสูงกว่าฤดูอื่น คลิปนี้มีคำตอบครับ มือใหม่ที่เริ่มฟักไข่หลายๆท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะกำลังฟักไข่เป็ด ฟักไข่ไก่หรือว่าฟักไข่นกกระทาอยู่นะครับ อาจจะยังไม่รู้ว่าอุณหภูมิภายนอกเนี่ยมีผลต่อการฟักไข่ของเรานะครับ ซึ่งในฐานะที่ Smile Farm เรามีประสบการณ์ในการฟักไข่มาก่อนนะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าอุณหภูมิภายนอกแต่ละฤดูเนี่ยจะมีผลต่อการฟักไข่ของเรายังไงบ้างนะครับ แล้วเราเนี่ยจะเลือกฟักไข่ในฤดูไหนนะครับสำหรับมือใหม่ถึงจะเหมาะสมที่สุดนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะแสดงเป็นตารางให้ทุกท่านเห็นนะครับ ว่าแต่ละฤดูเนี่ยอุณหภูมิกับความชื้นจะมีผลหรือว่ามีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ เริ่มจากฤดูฝนกันเลยนะครับ ฤดูฝนนะครับ อุณหภูมิจะค่อนข้างเหมาะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืนนะครับ อุณหภูมิจะค่อนข้างนิ่งอยู่ในค่าที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ในส่วนของฤดูฝนนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของฤดูหนาวบ้างครับ ซึ่งฤดูหนาวเนี่ยอุณหภูมิภายในเครื่องฟักไข่ของเราเนี่ยจะค่อนข้างต่ำนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นช่วงกลางคืนนะครับ อุณหภูมิจะต่ำกว่าปกตินะครับ ซึ่งวิธีการแก้ก็คือ เราอาจจะหาหลอดไฟที่มีวัตต์สูงๆนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ให้ความร้อนเนี่ยเราอาจจะต้องเพิ่มวัตต์ให้สูงขึ้นนะครับ หรือว่ากรณีของเครื่องฟักไข่เนี่ยเราอาจจะต้องมีการห่อหุ้มฉนวนกันความร้อนในลักษณะนี้นะครับ ก็จะทำให้เครื่องฟักไข่ของเราเนี่ยมีอุณหภูมิที่เหมาะสมขึ้นมาได้นะครับ อันนี้คือในส่วนของฤดูหนาวครับ ต่อไปเป็นในส่วนของฤดูร้อนบ้างครับ อุณหภูมิในช่วงของฤดูร้อนเนี่ยส่วนใหญ่จะพบปัญหาในเรื่องของอุณหภูมิเกินในช่วงของกลางวันนะครับ โดยเฉพาะเวลาประมาณสักบ่ายสองจนถึงห้าโมงเย็นแบบนี้นะครับ จะเป็นช่วงที่อุณหภูมิจะค่อนข้างสูงมากครับ ซึ่งผลกระทบที่ตามมาถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้อุณหภูมิสูงเกินไปเนี่ย จะทำให้ไข่ในเครื่องฟักไข่ของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเชื้อตายได้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องมีการควบคุมแล้วก็ดูแลเป็นพิเศษนะครับ ในช่วงกลางวันของฤดูร้อนนะครับ ซึ่งวิธีการครับอาจจะเป็นในเรื่องของการเลือกตำแหน่งตั้งวางของเครื่องฟักไข่นะครับ เราควรจะตั้งวางให้อยู่ในตำแหน่งที่มีอากาศถ่ายเทสูงนะครับ ก็คืออย่าให้มีความร้อนสะสม อย่างเช่น อยู่ใกล้หลังคาลักษณะนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราตั้งในตำแหน่งประมาณนี้เนี่ย จะทำให้เครื่องฟักไข่ของเราเนี่ยมีอุณหภูมิที่สูงเกินไปนะครับ และก็จะส่งผลเสียต่อไข่เชื้อที่อยู่ในตู้ฟักไข่ของเรานะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของความชื้นบ้างครับ มาเริ่มจากฤดูฝนกันเลยนะครับ ความชื้นในช่วงของฤดูฝนเนี่ยก็จะค่อนข้างนิ่งพอสมควรนะครับ ก็คือทั้งกลางวันและก็กลางคืนเนี่ยความชื้นจะค่อนข้างอยู่ในค่าที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ก็คือจะไม่ค่อยแกว่งมากเท่าไหร่ครับ ต่อมาจะเป็นในช่วงของฤดูหนาวบ้างครับ ซึ่งความชื้นในอากาศในช่วงของฤดูหนาวนะครับจะค่อนข้างต่ำพอสมควรเลยนะครับ ในเวลาที่เราฟักไข่เนี่ยเราต้องมีการควบคุมความชื้นให้มากขึ้นนะครับ ก็คือหมั่นดูแลว่าความชื้นเนี่ยอยู่ในจุดที่เราตั้งค่าไว้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าสภาพอากาศข้างนอกเนี่ยหรือว่าความชื้นข้างนอกต่ำนะครับ ก็จะส่งผลทำให้ความชื้นภายในเครื่องฟักไข่ของเราต่ำไปด้วยนะครับ อันนี้คือปัญหาของความชื้นในช่วงของฤดูหนาวนะครับ ส่วนในช่วงของฤดูร้อนนะครับ ซึ่งฤดูร้อนนะครับ เรื่องของความชื้นเนี่ยจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ ก็คือจะค่อนข้างนิ่งแล้วก็เหมาะสมพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืนนะครับ ความชื้นก็จะค่อนข้างอยู่ในค่าที่เราตั้งเอาไว้นะครับ โอเคครับและจากตารางที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้นะครับก็แสดงให้เห็นแล้วว่าในการฟักไข่แต่ละฤดูเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยเราก็จะวิเคราะห์ได้ว่าฤดูฝนเนี่ยเป็นฤดูที่อุณหภูมิภายในเครื่องฟักไข่ของเราเนี่ยเหมาะสมมากที่สุดนะครับไม่ว่าท่านจะฟักไข่อะไรนะครับท่านจะตั้งอุณหภูมิความชื้นไว้ที่เท่าไหร่เนี่ยเครื่องของเราเนี่ยก็จะค่อนข้างนิ่งนะครับ และนี่เองครับจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการฟักไข่ในฤดูฝนเนี่ยจึงทำให้ประสิทธิภาพในการเกิดสูงกว่าฤดูอื่นนะครับจากข้อมูลที่พูดมาทั้งหมดนะครับไม่ได้หมายความว่าการฟักไข่ในฤดูอื่นไม่สามารถทำได้นะครับ เราก็สามารถฟักไข่ได้ทุกฤดูนะครับถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องฟักไข่ที่มีความเสถียรนะครับยกตัวอย่างการฟักไข่ในช่วงของฤดูหนาวใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าความชื้นในอากาศต่ำเนี่ยและเราไม่มีเครื่องทำความชื้นอัตโนมัตินะครับซึ่งนั่นก็จะทำให้การฟักไข่ของเรายากขึ้นนะครับสำหรับเครื่องฟักไข่ที่ไม่มีระบบทำความชื้นอัตโนมัติเนี่ยเราอาจจะต้องมีการเพิ่มถาดน้ำนะครับหรือว่าเพิ่มผ้าชุบน้ำเพื่อไปวางในเครื่องฟักไข่ให้เยอะขึ้นนะครับซึ่งก็จะทำให้เครื่องเนี่ยมีความชื้นเพิ่มขึ้นมาได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้เครื่องฟักไข่ที่มีการควบคุมความชื้นได้แบบอัตโนมัตินะครับ ฤดูหนาวเนี่ยก็จะไม่มีผลต่อการฟักไข่เหมือนกันครับ ซึ่งก็จะทำให้อัตราการเกิดของเราสูงปกติเหมือนกันนะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับว่าเราสามารถฟักไข่ได้ทุกฤดูเพียงแต่ว่าถ้าอยากให้ง่ายที่สุดและก็อัตราเกิดสูงที่สุดเนี่ยเราเลือกฟักไข่ในฤดูฝนเนี่ยจะเหมาะสมที่สุดสำหรับมือใหม่นะครับ มีมือใหม่หลายๆท่านนะครับที่เริ่มฟักไข่แล้วทักมาปรึกษา Smile Farm นะครับว่าทำไมฟักไข่แล้วไม่เกิดฟักไข่แล้วมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับซึ่งหลายๆท่านนะครับอาจจะเริ่มฟักไข่ในช่วงของฤดูหนาวนะครับแล้วก็ทักมาสอบถามครับบางท่านเนี่ยอาจจะฟักไข่ในช่วงของฤดูร้อนนะครับซึ่งบางท่านนะครับถ้าเกิดว่าฟักไข่ไปแล้วนะครับแล้วไม่สามารถทำให้เกิดมาได้เนี่ยก็จะทำให้เสียกำลังใจนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็คิดว่าการฟักไข่เป็นเรื่องยากนะครับและก็ไม่อยากฟักไข่อีกต่อไปนะครับซึ่งนี่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับถ้าเราเลือกฟักไข่ในช่วงของฤดูฝนเนี่ยจะทำให้เราฟักไข่ได้ง่ายนะครับและเราก็จะมีกำลังใจในการฟักไข่ต่อไปนะครับโดยสรุปเลยนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นฟักไข่นะครับและก็อยากเห็นผลงานของตัวเองนะครับ ผมแนะนำว่าการเริ่มฟักไข่ในช่วงของฤดูฝนเนี่ยเป็นฤดูที่เหมาะสมที่สุดสำหรับมือใหม่ที่จะเริ่มต้นนะครับเพราะจะทำให้เรามีกำลังใจในการเลี้ยงและก็การฟักไข่ต่อไปครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ Smile Farm ก็มีข้อมูลมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับถ้าทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถแชร์ข้อมูลนี้ส่งต่อให้กับท่านอื่นได้นะครับหรือว่าจะแชร์เก็บไว้ดูในอนาคตได้ครับ ถ้าทุกท่านชอบคลิปในลักษณะนี้ก็สามารถติดตาม Smile Farm ได้นะครับเราก็จะมีคลิปสาระความรู้แบบนี้มาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำเลยนะครับสำหรับวันนี้ Smile Farm ก็มีข้อมูลมาฝากเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม